One, two, three, come on!
เรื่องให้ลุงพล นะครับ เรื่อง ถอนเงินประกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอัยการส่งฟ้องไม่ทันนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ฟ้องเรา นะครับ เพียงแต่ไม่ทันตอนฝากขังเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำฟ้องเสร็จเมื่อไหร่เขาคงจะ เรียกอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยมาเอาเรื่องเอาเงินคืนลุงก่อนในจำนวนเงิน 180,000 บาท นะครับ เบียร์โทรหาลุงพลยังอะว่าถึงไหนละ
โทรแล้วครับ อีกชั่วโมงนึงครับ
อ๋อตอนนี้ลุงพลกำลังเดินทางมาอยู่นะครับมาลุงพลจะเลี้ยงลาบทนายตั้ม บอกลุงพลบอกไม่เป็นไรนะลุงเดี๋ยวผมจัดการเองลุงพลจะไม่ต้องมาเสียเวลาเขานะมามันเป็นชั่วโมงมันไกลลุงพลบอกไม่ได้ไม่ได้ให้ทนายตั้มรอก่อนนะครับเดี๋ยวลุงพลจะต้องมาเลี้ยงลาบทนายตั้มก่อน นะตอนนี้ลุงพลกำลังรีบมา เดี๋ยวเรารอลุงพลก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะ
เราถ่ายหน้าตัวเองบ้างดิ